วันนี้เป็นตัวยาริสครับโฉม สองพันสิบ นะครับ วันนี้ก็รถเป็นตัว J นะครับ วันนี้ก็มาเปลี่ยนพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเดิมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เปลี่ยนออกนะครับ แล้วก็ เป็นตัวมัลติฟังชันนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย ศูนย์แปดถึงหนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ตัวนี้เป็น S Street ด้ายแดงนะครับ สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สวยมากครับ พร้อมใช้งานเลยครับผม ก็อ่า ตัวนี้ก็จะ อ่า อันนี้จอเดิมโรงงานนะครับ เดินเข้าจอเดิมโรงงานนะครับ เข้าปลั๊กเข้าพินเข้าสาย แท้จอเดิมโรงงานนะครับผม ก็ กดค้างนะครับ ก็จะเป็นปิดจอนะครับ กดโหมดค้างทีก็จะเป็นเปิดจอให้นะครับ ไม่ต้องกดที่ปุ่ม power ตรงนี้นะครับ อ่า ก็เพิ่มเสียงนะครับ ลดเสียงนะครับ เลื่อนสถานีนะครับ กดค้างก็รันนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เพิ่มเสียงนะครับ ลดเสียงนะครับ ก็ใช้งานปกติครับ พร้อมใช้งานทุกปุ่มครับ ก็สนใจไงก็ลองทักมาได้ครับ เหลือจะเป็นปี สิบสอง อาร์ เอส นะครับ ถ้า Vios Yaris นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ สาม แปด นะครับ เข้าไปชมคลิปต่างๆนะครับ การวิธีการทำวิธีการถอดที่ตัวช่อง YouTube ได้นะครับ ก็ PT Shop Chonburi นะครับ search ไปเลยนะครับ สนใจไงก็ลองทักมาครับ วันนี้ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยครับ งานด่วนครับ คุยลูกค้าช่วงเช้าก็ วิ่งมาเลยครับ ติดให้เลยนะครับ ของมีพร้อมนะครับ ชุดพินชุดปลั๊กคลิกสายนะครับ สามารถส่งให้ได้นะครับ สนใจไงก็ทักมาได้ครับ รับรับส่งให้นะครับทำให้หมดนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ